อุ้ย ว้าโถ มาอีกมุมหนึ่ง โดนแล้วที่บ่ได้มาเข้ามาทางนี้เนาะ <laughs> อุ้ย
เออนี่เพิ่นเอาสะดุ้งลงอยู่ตัวนี้
เออ
โอ้ <laughs> อ๋อถือกบ่ครับ บ่มีหยังเลย
<laughs>
อ๋อ
น้ำขึ้นหลายเนาะ
น้ำนิ่งน้ำนิ่งนะ โอ้นี่เด้อันหนึงเพิ่นก็เอาลง โอ้สารแหประมาณบ่ครับ บ่มีปลาจักตัว
บ่ได้ปลาจักตัว
โอ้นอนสะดุ้งเป่าอยู่นี่ติ
<laughs>
ป่าก็โดดมาแล้วเยอะไหนเด้
เออ
แต่ลงเป้า
เพิ่นเบิ่งเพิ่นยก
เอ้ยเบิ่งเพิ่นยกให้เบิ่ง
ก็ยกกันได้ที่ล่ะคันเห็นปลาโดดให้ก็ยังสิดีใจนะ
โอ้ อ๋อบ่เหงื่อใส่ติครับ หรือว่าเอาธรรมชาติเลย
อืม
ได้จักโต
อันมีโดดแล้ว
ถ้ามีมันจะโดดเนาะ
มีจัดเลย
อันมีมันก็โดดดังๆแล้ว
อืม
หลายเมื่อได้ปลาบ่ถึงกระดุม
โอ้
จะมีปลาอยู่บ่นั่นบ่มี
อืม
ปลามีอยู่บ่นั่นบ่ใครแล่นเข้ามาแต่
อ๋อ ไปติดต่อเฮา
น้ำขึ้นหลายคัก
นี่ละมันค่อยคัก
อันนี้เพิ่นบ่ลง
อันนี้เพิ่นบ่มา
มาก็บ่ถือปลาเด้
จอดแถวนี้ก่อนเฮาแล้วพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ
ทางพุ่นก็บ่มีไผลง เนาะ บ่มีไผลงเสียงกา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 
ตึกบ่เฮา ตึกบ่
บ่ย่านเพิ่นว่าให้
เอาอันนี้เพิ่นกู้หนี้แล้วตัวนี้ บ่ถือปลาเลยเอาเพิ่นก็เอาลงต่ำแต่ตัวนี้
อืมคันน้ำท่วมแล้วถึกแล้วน้ำท่วมแล้วนะเด้เสียงกาฮ้อง
เอ้าอันนี้ก็แม่นหม่องสะดุ้งบ่ฮะ
ฮึอืม
อืม
พุ่นเพิ่นอันสิ
โอ้ทั้งเพิ่นก็เอาลงสิเบ็ด
สิปลาสิเบ็ด
เอาเบ็ดมาย่อน
แม่นน้ำมันขึ้นหลายเนาะ
นี่แล้วมันดีแล้ว
บ่
ยามแล้งมันค่อยมีน้ำใช้
อืมเอ้ยหญ้าอันนี้มันกินได้อยู่บ่นี่
หญ้าอันนี้มันก็กินได้แล้วเนี่ยผักกระเฉดน้ำตัวนี้
บ่
แม่น
เฮ็ดแนวใดกิน
โอ้เจ้าว่าเคยกินผักกระเฉดน้ำ
อืม
เออก็ซื้อมาผัดลองเบิ่งอยู่ตลาดก็มีขายโอ้เสียงปลาบ่อนอยู่เด้
อืม
เสียงปลาบ่อนอยู่ในนี่
แม่น นี่
กบกบเลย เคลียร์ไว้เบิ่งมุมนั้นบ่
เข้าไปในหั้นบ่
เออ มาเบิ่งบรรยากาศไอ้สะดุ้งเพิ่นอยู่นี่เด้อ
อืม
พู้น เป็นสายไป
แต่เพิ่นบ่ลง
ยามปลาถืกโอ้เป็นตาม่วน เอ้าเพิ่นปลดไปสะดุ้งเพิ่นปลดไปแล้วเด้ทางทางพุ่น
อืม
ยามแล้งค่อยมาเฮ็ดใหม่มาซ่อมแล้วก็
แม่น
จั่งค่อยมา
เสียงการ้องดีแท้ ขี่ไปทางในอีก
อีกหน่อยหนึ่ง
อ้าโธ่เป็นตาหกแท้
บ่เป็นตาฮกอีหลีนี่แหละ
<laughs> หกแท้หกว่า
ฮกอีหลีนี่แหล้วบ่มันเป็นตาฮกเด้
หญ้า ตึ้ง
ข้างน้อง คนละมุม
อืม โอ้เย็น เย็นคัก
โอ้สงบดีเว้ยแถวนี้
เย็นเนาะ
ฮะ
เอ้ยยา
ตัดเบิ่งแถวนี้ดู
เอามีเก้าอี้พร้อม
อ๋อเขาเจ้ามาอั่นซีดเบ็ด อ่ะลองเบิ่งแถวนี้ก่อน
อืม
เป็นจั่งใด
มุมนี้สวย เราว่างๆจั่งสิหาเบ็ดมาซิดบ่หึ
<laughs> ซีดบ่เป็นดอก
เป็นบ่เป็นก็เรียนเอาตั่ว
นั่งบ่ทนโอ้เพิ่นโอ้เพิ่นมาอันอยู่นี่จนแปลนมัน
นี่มีหม้องอัน
มองมานั่งเฝ้า
ดังไฟพร้อม ได้หอย
เขาเจ้าเอา เบ็ดลงไปค้ำเห็นบ่เป็นงามเป็นงาม
เออ
เออทางพุ่นพุ่นน่ะเหลียวไปเห็นน่ะบ้านวังเก่า
เออมองต้นไม้สูงๆ อาน้ำขึ้นตอนนั้นน้ำลงเราย่างออกไปทางลุ่มหมด
มันมีชานศาลาอยู่ทางใต้ชานชายหาด
แม่น
อันนี้
เออโอ้ปลาตัวบักใหญ่ๆ
ปลาหลายเด้
ปลาบ่อน เออ
ที่นี่ปลาหลายเพราะปลาธรรมชาติ
โอ้ เฮ็ดอันหม้องแหล่งท่องเที่ยวคักเดะ
มันก็
<chuckles>
บ่เป็นก้าวปานใดดอก
อือ
มัน เว้าเพิ่นว่าสิเฮ็ดถ้าจะเฮ็ดเนี่ยมันอยู่ที่ผู้นำ
อืม
ถ้าผู้นำเป็นก้าว มันก็ได้แต่ว่ามันก็ คือได้ว่าถ้าเฮ็ดแล้วมันอาจมีอิหยังแหน่ที่จะดึงดูดอีกล่ะถ้าบ่มีแนวดึงดูดมันก็เฮ็ดไปมันก็เสียงบซื่อๆ
อืม โอ้เย็น โอ้ เบิ่ง ท้องฟ้า สวย <chuckles> แดดอยู่แต่ว่ามันเย็น ลมแรงเนาะ สบายด
สวัสดีคี รับ
มินตราสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
พ่อใหญ่สำริดนะครับ มื้อนี้มาเลาะ มันข้างหนองสำโรง
ข้างน้อง แม่น
ข้างหนองสำโรง มาเลาะเบิ่งซื่อๆบรรยากาศนะครับบ่ได้เข้ามาโดน อยู่มุมนี้นะครับ
เอ้า
ตั้งแต่ตอน ต้นฝนพุ่นละนะครับตั้งแต่เห็ดขมเกิดพากันเข้ามาหาเบิ่งอยู่บ่มีบ่ได้
ปีนี้เราบ่ได้เข้ามา
ก็ปีนี้บ่แม่นบ่
เราหากะมาเดี๋ยวนี้นี่แหละ
ฮะ
แม่นเราบ่ได้เข้ามาโดนแล้ว
แม่นบ่
แม่น เข้ามาตอนนั้นหั้นเราย่างไปทางลุ่มได้
ก็นั่นล่ะก็คือต้นฝนนั่นล่ะก็คือตอนต้นฝนหมายถึงว่าหลังสงกรานต์
อืม
เป็นใดเข้ามาบัดนี้
เข้ามาก็ ทางมันก็แคบลงหมด <chuckles>
ทางมันส่ำเก่านั่นล่ะ
ทางส่ำเก่าอยู่แต่หญ้ามันหุ้มหั้นนะความหมายนะ
มันรก
อืม ตอนนั้นเราเข้ามาทางมันหญ้ามันบ่หุ้ม บัดนี้เข้ามาเทื่อนี้ป๊าดโถ หญ้ามันหุ้มทางเนาะ
ก็บ่มีอิหยังหลายดอกครับก็เข้ามาเบิ่งซื่อๆนะครับ
อืม อืม
เข้ามาเบิ่งซื่อๆว่ามันเป็นจั่งใดเหตุการณ์ อิหยังที่ผ่านไปนะครับ มันก็เป็นข้อคิดได้คือกันล่ะ
อืม
การที่ อยู่หยังเฮ็ดหยังหรือว่าอยู่ไสก็แล้วแต่ธุรกิจหรือว่าการใช้ชีวิตหยังก็แล้วแต่
อืม
ถ้ามันมีการบูรณะ ปฏิสังขรณ์หรือว่ามีการ ปรับปรุงพัฒนาไปเรื่อยๆมันก็จะมีแต่ความเจริญ
อืม แม่น
ถ้าปล่อยปละละเลยแต่บ่ใส่ใจแล้วมันก็ จั่งซี้ล่ะนะครับ
มีอีกหม้องหนึ่งอยู่หั้นเนาะ อยู่แถวนั้น
มันก็บ่แม่นมีแล้วก็คืออ้อมหนองนี่แหละ
อือ อ้อมจนไปซอดจอดอันหนองสำ หม้องที่เขาเฮ็ดงานหั้นนะ
ที่จริงแล้วหนองนี่มันก็คือมันนั่นที่รถ
แม่น
เลาะได้เลยอันนี้รถยนต์เนี่ยอย่าสุฝันว่าสิเข้ามาได้เพราะว่ามัน
หญ้า
บ่มีผู้ตัดหญ้านะครับตั้งแต่ช่วง
แม่นหญ้ามันหุ้ม
หน้าแล้งนั่น ที่มาเบิ่งมาย่างพากันมาย่างเล่นเนี่ย
อืม
มันก็ยังแปลนอยู่ แต่ว่าช่วงนี้หลังฝนปีนี้
แม่น
รกนะครับรก
รก
หญ้าเกิดต้นใดมันสูงส่ำใดก็ให้มัน ใหญ่ได้เต็มที่นะครับบ่ได้มีการมาตัดมาหยังเบิ่งทรง
แม่นแล้วก็ต้นอันต้นหยังเกาะ เพิ่นเอิ้นต้นหยังวะ ลืมชื่อละ
กลับกล้องดูเพิ่นเบิ่ง
พี่น้อง ข้อยลืมชื่อแล้ว
อันนี้ต้นกฐินณรงค์
<chuckles> ข้อยลืมชื่อแล้ว <chuckles> ต้นอันนี้ตอนนั้นมันยังต้นน้อยๆหนึ่งเนาะ
โอ้ยมันก็
อือ
แบบบ่
บัดนี้เราเข้ามาโอ้มันอันใหญ่คักเป็นป่าเลยบัดนี้
มันก็ใหญ่อยู่แต่กี้ก็ได้
ใหญ่ไปเรื่อยๆหั้นน่ะต้นไม้น่ะ
มันใหญ่ไปหน้าเรื่อยนั่นล่ะ
เบิ่งอันนี้ก็ได้
ข้อยนึกว่าเจ้าสิว่าต้นนั่นต้นนั่นต้นนึกว่าต้นหญ้าที่ซั่นดอก
อืม บ่ต้นนี้นะข้อยลืมชื่อมันน่ะ
นี่หญ้าหม้องมันใหญ่ขึ้นมาหม้องที่
เห็นอยู่
มันเคยเป็นแปลนแล้ววันมันรกนี่แหละคือมันจั่งค่อยมันจุดที่สังเกตได้ชัดเจน
แล้วก็ต้นไม้นี่มันใหญ่ขึ้น
มันก็ธรรมดาละต้นไม้มันก็นับมื้อใหญ่ขึ้น
บ่ แม่นขนาดหญ้ามันก็ยังใหญ่ขึ้นเกิดขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ
เอาก็คงจะบ่มีหยังหลายเนาะครับคลิปนี้ก็คงจะไว้ส่ำนี้แหละ
แม่น
บ่มีสาระอิหยังดอกก็ย่างเข้ามาเบิ่งซื่อๆนะครับ
อือ ย่างเข้ามาเบิ่งซื่อๆ
เบิ่งซื่อๆแต่ว่ามันก็ได้ข้อคิดนะครับ
แม่น
ข้อคิดนี่มีแน่นอนนะครับ คือบ่มีประเด็นแท้คลิปนี้ก็บ่มีอีหลีนะครับก็ย่างเข้ามาเบิ่งก็ขี่รถเข้ามาเบิ่งเขาเจ้ามา ตึกสะดุ้ง
แม่น
ก็มื้อถูกมื้อบ่แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้จักโตเลย
เพิ่น
มีสองคนมาตึกสะดุ้งอยู่หั่นน่ะ
อืม เพิ่นว่าซอนี่มันสองมื้อแล้วบ่เพิ่นว่าบ่ถูกนะ
แม่นก็คือยกตั้งแต่สะดุ้งเป่าแต่ว่าก็ดีกว่า
<chuckles>
อยู่บ้านซื่อๆก็ห่ามันถูกเนาะก็มายก
อยู่แม่น แม่น
คือว่าพักผ่อนหย่อนใจ
มานั่งก็บรรยากาศชิลๆเดะ คักเนาะ
แนวที่
อืม
ได้ที่เป็นคติอีหลีก็คือ
อืม
สิ่งไหนก็ช่างถ้าเราไม่ดูแลเราไม่ ใส่ใจการที่เราบ่ใส่ใจนั่นแหละก็คือสิ่งที่จะอวสานนะครับ
อืม
จบ มีแต่สิจบไปหน้า สิ้นสุด
อืม
ความเจริญ นะครับ เอาไว้ส่ำนี้ก่อน
เจอกันคลิปหน้าพ้อกันคลิปใหม่เนาะ
ไปแล้ว
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ